ไม่ต้องหน้าโทรมนอนดึกเรามีสรุป ไม่ต้องจ่ายตังค์ท่องเน็ต เราเสิร์ฟให้เสร็จที่นี่ Top News ช่วงกีฬาโดนๆกับแชมป์พิรพล มันส์ยิ่งกว่าบินไปดูถึงฝรั่งเศส สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้โดนๆนะฮะ เริ่มก่อนที่เราจะไปดูผลวันนี้ต้องบอกว่าคืนนี้ออสเตรียจะเจอกับทางด้านฮังการีซึ่งออสเตรียตอนนี้เป็นทีมอันดับที่ สิบ ของโลกนะครับ อันดับอยู่เหนือกว่าทั้งอังกฤษ อิตาลี ฮอลแลนด์ แล้วก็เจ้าภาพฝรั่งเศส อีก หก ชั่วโมงนิดๆเขาจะเจอกับฮังการีช่อง สาม ถ่ายทอดสด และ Top News ครับ จะเป็นรายการแรกที่จะสัมภาษณ์นักเตะออสเตรียก่อนลงสนามคืนนี้ แบบบ้านๆโดนๆ ตอนนี้เลยครับ เขาคือกัปตันทีมชาติออสเตรีย เขาเพิ่งพาทีมเลสเตอร์ช็อกโลกคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ English Premier League เขาเพิ่งถอดเสื้อให้สัมภาษณ์ เขาเพิ่งมาโดดน้ำที่ประเทศไทย เขาคือสีสันของวงการกีฬา เขาคือคริสเตียนฟุกส์ อยู่กับผมนะครับ คริสเตียนฟุกส์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุกส์ในฐานะที่คุณเป็นกัปตันทีมของออสเตรียเนี่ย คนก็อยากรู้ว่าผู้จัดการหรือว่าโค้ชเนี่ยเขาเห็นอะไรในตัวคุณเขาถึงให้คุณเป็นกัปตัน You know, I'm very honored to be interviewing the Austrian captain. What did the manager or the head coach say to you? What are the reasons that you are the chosen one?
Well, first of all, I know manager Marcel Koller already for a long time. He was my, he was basically my first coach when I left Austria, when I was in Germany at Bochum. And we always kind of stayed in touch. You know, it's about sending a message for a birthday
อืม
or whenever somebody had a great success, we always sent messages to each other. And eventually he was announced to be the manager of the Austrian national team, which made me very happy.
อืม
The first camp that we had together as him as the manager,
อืม
he took me to the side and he said, listen, I want you to be my captain. I want you to be my ears and eyes on the field and off the field. And he basically, he, he trusts me.
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเห็นว่าเป็นกัปตันทีมก็คือไปแลกธงกับคู่แข่ง แล้วก็จะเป็นคนแรกที่เข้าไปเถียงกับกรรมการเงี้ยครับฟุกส์ความเป็นผู้นำของคุณเนี่ย คุณเป็นกัปตันทีมแบบไหนฮะ
กัปตันจริงๆในสนามมันไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม <laughs> มันไม่ต้องทำอะไรมากอะเราต้องทำอะไรครับ
คุณไม่มีเวลาเถียงกรรมการหรอกไร้สาระ
<laughs> ไม่มีเวลาเถียงกรรมการไร้สาระอ่ะโอเค
ผมว่าเป็นกัปตัน
อ่าฮะ
ต้องเป็นชันที่ดีเวลาคุณอยู่หน้าทีวี
อ๋อต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเวลาอยู่หน้าทีวีอ่ะ
สำคัญสุด
สำคัญที่สุด
คุณต้องไม่ให้ทุกคนมา
อืม
ปรึกษาเวลาเขาไม่สบายใจ
อ่าเวลาเวลาใครมีอะไรไม่สบายใจต้องมาปรึกษาเราได้อ่ะโอเคอ่าเดี๋ยวคืนนี้ฮะเดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่านะครับ